อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้เราอยู่ในบทที่สองอยู่นะคะ เอ่อ ก็คือการแยกสารผสม ในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องของการกลั่น คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการระเหยแห้งไปแล้ว การตกผลึกไปแล้ว คาบนี้เราจะมารู้ว่าการกลั่นเนี่ยมันคืออะไร มีกี่วิธี แล้วมันใช้สำหรับอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้ก่อนว่าการกลั่นเนี่ยคืออะไร การกลั่นเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบด้วยของเหลวสองชนิด หรือมากกว่าสองชนิดที่มีจุดเดือดที่แตกต่างกันออกจากกันโดยการใช้ความร้อนนะคะ หลักการก็คือ ของเหลวแต่ละชนิดเนี่ยจะระเหยกลายเป็นไอที่อุณหภูมิที่แตกต่างกัน ซึ่งของเหลวที่มีจุดเดือดที่ต่ำกว่าก็จะระเหยออกมาก่อนแล้วจะควบแน่น กลับมาเป็นของเหลวได้อีกครั้ง ส่วนของเหลวที่มีจุดเดือดสูงก็จะระเหยออกมาทีหลัง จึงทำให้สามารถแยกสารละลายที่ประกอบด้วยของเหลวหลายชนิดออกจากกันหรือทำให้มีของเหลวที่มีความบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วการกลั่นเนี่ยยังสามารถใช้แยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวได้ด้วย โดยการแยกของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่าให้ระเหยกลายเป็นไอออกมาเนี่ย ส่วนของแข็งที่มีจุดเดือดสูงกว่าก็จะติดอยู่ที่ก้นขวดนะคะ การกลั่นแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะ ก็อย่างเช่นการกลั่นแบบธรรมดา การกลั่นแบบไอน้ำ แล้วก็การกลั่นแบบลำดับส่วนเป็นต้น ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างกันนะคะ ความเหมาะสมในการใช้ก็แตกต่างกัน มาอย่างแรกเลยก็คือการกลั่นแบบธรรมดา ก็คือใช้แยกสารละลายที่ประกอบด้วยตัวทำละลายที่เป็นสารระเหยง่ายและมีจุดเดือดต่ำออกจากตัวละลายที่เป็นสารระเหยยากและมีจุดเดือดสูง ซึ่งตัวละลายและตัวทำละลายควรมีจุดเดือดต่างกันตั้งแต่ สามสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ การกลั่นแบบธรรมดาถ้าพูดง่ายๆก็คือก็เหมือนกับการระเหยแห้งนั่นเอง ใกล้เคียงกันละกัน ใกล้เคียงกับการระเหยแห้งก็คือ ของแข็งผสมกับของเหลว ก็คือจุดเดือดสูงก็คือของแข็ง จุดเดือดต่ำก็คือของเหลวก็คือน้ำ แบบจะได้จำง่ายๆนะคะ อย่างยกตัวอย่างในคลิปนี้ การกลั่นแบบธรรมดา อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือ อันนี้คือขวดกลั่นนะคะที่บรรจุสารละลายเทอร์โมเทอร์มอมิเตอร์ที่วัดอุณหภูมิ อันนี้ก็คือเครื่องควบแน่นทาง และในเครื่องควบแน่นก็จะมีทางน้ำเข้าแล้วก็ทางน้ำออกนะคะ เพื่อที่จะให้ไอเนี่ยมันกลายเป็นของเหลว อย่างในนี้สีขาวๆนี้ก็คือสารโซเดียมคลอไรด์หรือว่าน้ำเกลือ เมื่อน้ำเกลือเนี่ยได้รับความร้อนมันก็ในส่วนของน้ำมันก็จะระเหยกลายเป็นไอ เข้าสู่เครื่องควบแน่นนะคะ จากนั้นไอที่ไอน้ำที่มันระเหยเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากสถานะจากไอก็กลายเป็นเมื่อถูกควบแน่นก็กลายเป็นของเหลวออกมา เหลือเฉพาะแค่โซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือเนี่ยติดอยู่ก้นภาชนะนะคะ ต่อมาในส่วนของการกลั่นแบบไอน้ำ การกลั่นแบบไอน้ำเนี่ยใช้แยกสารที่มีจุดเดือดต่ำระเหยง่ายและไม่ละลายน้ำออกจากสารที่ระเหยยาก โดยอาศัยความดันจากไอน้ำเป็นตัวทำให้สารเดือดจนกลายเป็นไอนะคะ หลักการของการกลั่นแบบไอน้ำนะคะ หลักการสำคัญเลยก็คือ สารที่ต้องการสกัดเนี่ยจะต้องระเหยได้ง่าย สามารถให้ไอน้ำเนี่ยพาออกมาจากสารผสมได้ และสารที่สกัดได้จะต้องไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วการกลั่นด้วยไอน้ำมักจะใช้สกัดสารอินทรีย์ออกจากส่วนต่างๆของพืชนะคะที่อยู่ตามธรรมชาติ ก็อย่างเช่นพวกสกัดน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้หรือว่าใบมะกรูด หรือว่าสกัดสีจากดอกอัญชัน พวกนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น การกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากส่วนต่างๆของพืชครูยกตัวอย่างเป็นเปลือกส้มนะคะ หอกลั่น A เนี่ยก็คือจะมีน้ำบรรจุอยู่ เมื่อน้ำเนี่ยได้รับความร้อน น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ ไอก็จะผ่านไปยังพืชที่เราต้องการสกัด ครูก็คือต้องการสกัดเปลือกส้มใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะได้น้ำมันหอมระเหยที่ต้องการออกมา มันก็จะระเหยไปยังหอเอ่อไปยังเครื่องควบแน่น แล้วก็กลั่นตัวกลายเป็นของเหลวออกมานะคะ ซึ่งของเหลวที่ได้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองชั้น โดยชั้นล่างเนี่ยจะเป็นน้ำ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหย เราก็ไปแยกกันอีกวิธีหนึ่งนะคะ ต่อมาการกลั่นลำดับส่วน ก็คือ ใช้แยกสารละลายที่ประกอบด้วยสารที่มีจุดเดือดที่ใกล้เคียงกัน หรือใช้แยกสารละลายที่มีตัวทำละลาย และตัวละลายเป็นสารที่ระเหยง่ายทั้งคู่ ซึ่งถ้าทำการกลั่นแบบธรรมดา ก็จะได้แบบสารที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ ก็คือการกลั่นลำดับส่วนเนี่ยมันเหมาะสำหรับ เอ่อ อย่างเช่นน้ำกับเอทานอลอะไรพวกเนี้ย คือของเหลวกับของเหลวที่จุดเดือดมันต่างกันไม่มาก ก็คือต่างกันแค่สิบองศาเซลเซียสอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นการแยกเอทิลแอลกอฮอล์ ที่ผสมอยู่กับน้ำนะคะ ในนี้ก็จะมี เอทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลผสมกับน้ำ เอทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอล เอทานอลจะมีจุดเดือด เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนน้ำก็จะมีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส คำถามเมื่อให้ความร้อน น้ำกับเอทานอล ตัวไหนระเหยกลายเป็นไอก่อนคะ คำตอบก็คือเอทานอล เนื่องจากเอทานอลเนี่ยมีจุดเดือดต่ำกว่าน้ำนะคะ เมื่อให้ความร้อนตัวเอทานอลก็จะระเหยกลายเป็นไอ นะคะ ขึ้นไปข้างบน แต่มันติดไอตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าหอกลั่น หอกลั่น นะคะ หรือเรียกว่าคอลัมน์ กลั่นลำดับส่วน ซึ่งไอหอกลั่นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่อุณหภูมิห้องก็คือ ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ระหว่างหอกลั่นกับเอทานอลอันไหน ระหว่างหอกลั่นกับเอทานอลอันไหนอุณหภูมิร้อนกว่ากันคะ คำตอบก็คือตัวเอทานอลอุณหภูมิสูงกว่าหรือว่าร้อนกว่า เมื่อเอทานอลมันระเหยกลายเป็นไอ มันระเหยขึ้นไป เป็นไปเจอกับคอลัมน์ที่อุณหภูมิเย็น จึงทำให้ตัวเอทานอลเนี่ย มัน เปลี่ยนสถานะจากไอกลายเป็นของเหลวตกลงมานะคะ ให้ ตกลงมาแล้วได้ความร้อนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเอทานอลได้ความร้อนอีกครั้งหนึ่ง มันก็ระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปนะคะ มันจะวนซ้ำอยู่อย่างนี้จนหอกลั่นเนี่ย มีอุณหภูมิเท่ากับตัวมันเอง ก็คือ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส เมื่ออุณหภูมิหอกลั่นเท่ากับ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสแล้ว ตัวเอทานอลก็เดินทางสะดวกและมีพวก ก็คืออุณหภูมิเท่ากันและ มันก็เดินทางไปที่ เครื่องควบแน่นนะคะ เมื่อไปเจอเครื่องควบแน่น มันอยู่ในสถานะไอน้ำแล้ว เมื่อมันเข้าสู่เครื่องควบแน่น มันก็เปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลว นะคะ แล้วก็ไหลมาในแก้วใบนี้ นะคะ นักเรียนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วน้ำเนี่ยมันจะไปสม มันจะไปผสมกับตัวเอทานอลไหม คำตอบคือไม่นะคะ เนื่องจากน้ำมีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ในหอกลั่นอันนี้จะมีอุณหภูมิ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิเท่ากับตัวเอทานอลที่มันระเหยไปหมดเมื่อกี้ ที่มันควบแน่นไปหมดเมื่อกี้นะคะ เมื่อน้ำได้รับความร้อนน้ำก็ระเหยเหมือนกันนะคะ พอน้ำเนี่ยมันจุดเดือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส พอเวลาไปโดนหอกลั่น มันก็จะควบแน่นลงมา กลายเป็นของเหลว พอเวลาโดนความร้อนมันก็กลายเป็นไออีก มันไปเจอหอกลั่นที่อุณหภูมิน้อย มันก็ลงมา ทำแบบนี้เรื่อยๆ จนอุณหภูมิหอกลั่นเปลี่ยนไปเป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เท่ากับจุดเดือดของ ของน้ำนะคะ เมื่อหอกลั่นมีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เท่ากับน้ำแล้ว ทีนี้ก็ชิลแล้วค่ะ น้ำก็ระเหยกลายเป็นไอขึ้นมา แล้วไหลเข้าสู่เครื่องควบแน่นนะคะ แล้วก็กลายเป็นของเหลวอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะรู้ได้ไงล่ะว่าที่ออกมาเนี่ยมันคือน้ำ ก็คือมันจะมีตัวเทอร์โมมิเตอร์อันนี้บอกมานะคะ แต่ตัวนี้มันจะบอกถึงอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส อันนี้ก็คือจุดเดือดของน้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาก็คือน้ำนั่นเองค่ะ การกลั่นลำดับส่วนนำมาใช้กลั่นน้ำมันดิบ เพื่อแยกน้ำมันออกเป็นชนิดต่างๆ น้ำมันดิบเนี่ยเมื่อเข้าสู่หอกลั่นแล้ว น้ำมันก็จะระเหยกลายเป็นไอ โดยไอของสารที่มีจุดเดือดต่ำจะควบแน่นและกลั่นตัวออกมาก่อน ส่วนไอของสารที่มีจุดเดือดสูงจะควบแน่นและกลั่นตัวออกมาทีหลังนะคะ อันไหนที่มันเป็นจุดเดือดสูง ความหนืดสูง มันก็จะอยู่อยู่ที่ก้นหอกลั่น แต่ถ้าน้ำมันชนิดไหนมีจุดเดือดมีความหนาแน่นต่ำ มันก็จะระเหยกลายเป็นไอ มันก็จะอยู่ข้างบนนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ครูไล่จาก เอ่อ จุดเดือดสูง แล้วก็ความหนาแน่นสูง ก็คือก้นหอกลั่นนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือยางมะตอย ขึ้นมาก็คือเทียนไขแล้วก็จาระบี ต่อมาคือน้ำมันเตา น้ำมันหล่อลื่น ใช้สำหรับ เอ่อ ทำน้ำมันหล่อลื่น แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ ต่อมาน้ำมันดีเซล ทำเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ดีเซล น้ำมันก๊าซเชื้อเพลิงในเครื่องบินไอพ่นหรือว่าใส่ในตะเกียง ต่อมาน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินก็คือเป็นเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวทำละลายในอุตสาหกรรมเคมีก็พวกเนฟทาเบล ทำสารเคมีต่างๆ สุดท้ายก็คือแก๊สหุงต้ม ทำสารเคมีวัสดุสังเคราะห์เป็นเชื้อเพลิงแก๊สหุงต้มนะคะ ต่อมานะคะ คำถามชวนคิด อ่ะ ในตาราง ครูมีตารางมาให้ ครูมีสารสามสารก็คือสาร A สาร B แล้วก็สาร C สามสารนี้มีจุดเดือดต่างกัน สาร A มีจุดเดือด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม สาร B จุดเดือด หนึ่งร้อย สาร C จุดเดือด เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส สถานะที่สาร A นะคะ ก็คือสถานะของแข็ง B ของเหลว C ของเหลว อ่ะ คำถาม ถ้าต้องการแยกสาร A และสาร B ในสารละลายที่มีสาร A เป็นตัวละลายและสาร B เป็นตัวทำละลายออกจากกัน สามารถใช้วิธีการกลั่นแบบใดได้บ้างคะ และใช้หลักการใด อ่า สมมุติครูจะแยกสาร A กับ B ออก ครูต้องใช้วิธีการกลั่นแบบใดคะ คำตอบเลยก็คือ ใช้การกลั่นแบบธรรมดานะคะ เนื่องจากสาร A และสาร B เนี่ย มันมีจุดเดือดที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ก็คือโอ้โหพัน พันองศาก็คือมีความแตกต่างกันมากเลยจุดเดือด ซึ่งจุดเดือด B เนี่ย เมื่อให้ความร้อน เมื่อให้ความร้อน นักเรียนคิดว่าจุดเดือด A กับ B อันไหนจะกลายเป็นไอก่อนคะ คำตอบก็คือจุดเดือด B เนื่องจากสาร B มีจุดเดือดต่ำกว่าสาร A นะคะ จึงทำให้สาร B เนี่ยระเหยและควบแน่นออกมาก่อน และเหลือสาร A ติดอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะ อ่ะ ครูก็ตั้งคำถามข้อที่สองต่อ ถ้าต้องการแยก B กับ C ออกบ้างล่ะ สามารถใช้วิธีการกลั่นแบบใดได้บ้าง และใช้หลักการใดคะ คำตอบเลยก็คือใช้การกลั่นลำดับส่วน เนื่องจากสาร B กับสาร C เนี่ยมีจุดเดือดที่ใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งถ้าให้ความร้อน ถ้าให้ความร้อน สาร B กับสาร C อันไหนระเหยกลายเป็น I ก่อนคะ อ่า ก็คือสาร C จะระเหยกลายเป็น I ก่อน เนื่องจากสาร C ทำไม มีจุดเดือดต่ำกว่าสาร B ใช่ไหมคะ สาร C ก็จะระเหยกลายเป็น I แล้วก็ควบแน่นออกมาก่อน เหลือแต่สาร B ที่ติดอยู่ก้นภาชนะนะคะ ก็จบเรื่องการกลั่นเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์